สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะแนวทางวิธีการ ตั้งค่าเวลานะ นาฬิกา สำหรับ รถ CBR150R นะของผมตัวนี้เป็นปี 2017 ให้กด 2 ปุ่มนี้พร้อมกันนะฮะ ปุ่ม Reset กับปุ่มโหมดนะฮะ กดให้พร้อมกัน ปึ๊บ พอกดพร้อมกันแล้ว ตัวเลขเนี่ย มันก็จะกระพริบนะฮะ กดปุ่ม Reset เพื่อเลือกเวลานะฮะ อันนี้ก็จะเป็น PM นะฮะ PM คือ ช่วงหลังเที่ยงไปแล้วนะ กดไปเรื่อยๆ ส่วนในนี้ AM ก็จะเป็นช่วงหลังเที่ยงคืนนะฮะ สมมุติ เราตั้งค่า ตัวชั่วโมงได้แล้วเนาะก็กดโหมดอีกครั้งนะ อันนี้ก็คือ นาทีนะฮะตั้งนาที ก็ตั้งปึ๊บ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  สมมุติเราได้เวลา ที่เราต้องการแล้วฮะตรงเป๊ะแล้วก็ ให้กดโหมดอีกครั้งนะครับ คราวนี้ นาฬิกาเวลาของเราก็จะเดินไปเรื่อยๆตามที่เรา ตั้งค่าไว้นะ ไงก็ขอบคุณที่รับชมและรับฟังนะครับเผื่อเป็นประโยชน์ แล้วก็ ปิดกุญแจนะฮะ